สวัสดีครับ พบกับผมทาวินสัมมาระหังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอ JT2 Plus นะครับ หลังจากที่ผมทดสอบไปแล้วนะครับ 5 ครั้งติดนะครับ ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ผู้ที่ทำตามนะครับ เป็นคู่มือเป็นวิธีการใช้นะครับ การตั้งเตาการซีลเตา และการเผาการจุดต่างๆ คลิปนี้จบเลยครับ ติดตามชมให้จบคลิปเลยนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์แจ็คฟาเทอร์แมนนะครับ แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านเลย ติดตามชมได้เลยครับ วิธีตั้งเตานะครับ วิธีตั้งเตาผมจะเอานำเตา JT2 Plus จะนั่งบนเตาจรวดเลยนะครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรมารองรับเลยนะครับ ส่วนท่านที่อยากให้มั่นคงขึ้น หาอิฐมาเรียงเป็น3เส้าก็ได้นะครับ แล้วให้ตัวถังเนี่ยนั่งบนปากถังแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับ นี่คือวิธีการตั้งเตานะครับ ส่วนของผมตั้งแบบนี้เลยเพราะผมย้ายบ่อยใช่ไหมครับ ผมไม่ได้อยู่กับที่แล้วผมก็เอาอิฐมาลองแค่พื้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วน ตัวเตาก็เหมือนเดิมนะครับ มีไส้กลางมีวงแหวนบน วงแหวนบนนี่ท่านเอาไว้ข้างบนนะครับไว้ข้างบน วงแหวนบนจะเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเสียบไว้ข้างล่างนะครับ วงแหวนบน สายรัดแล้วก็ฝา ก็เป็นหุ้มเซรามิกครับอย่างที่รีวิวให้ได้ทราบไปนะครับ ในถังก็มีเบ้ารับสำหรับเสียบท่อกลางนะครับ แล้วก็จะมีถังน้ำนะครับ ตัวนี้คือถังน้ำ เราจะ เขาเรียกอะไรน้ำวนเข้าถังควบแน่นของเรา เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ชุดควบแน่นนะครับ มีการปรับนิดนึงนะครับ เราจะไม่วนท่อ วนขึ้นแล้ววนลงอีกแล้วนะครับ เราจะใช้แบบนี้แล้วตรงเข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากการวนขึ้นวนลงนะครับ การคายแก๊สไม่สม่ำเสมอ ครับ ต้องคอยเลี้ยงฟืนอยู่ตลอดทำให้ สิ้นเปลืองฟืนล่อมากเยอะนะครับ แล้วก็ การคายแก๊สเนี่ยไม่ดีไม่สมดุลนะครับ แต่ตัวนี้ผมปรับใหม่ทั้งหมดทำใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นการคายแก๊สที่ดีทดสอบไป5ครั้งแล้ว อย่างที่ผมลงคลิปไปให้ได้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้วันนี้ก็ผมจะมาทดสอบวิธีการอีกให้ท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นคู่มือไปเลยนะครับ เพราะมีหลายท่านอยากจะให้ทำคลิป เป็นคู่มือให้ดูหน่อยนะครับ นี่คือชุดควบแน่นของเราทัวร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ขั้นตอนต่อไป ครับผมไส้กลางของเรานะครับ รูปแบบใหม่นะครับ เราใส่วงแหวนตรงนี้เนี่ยคือ2วงนะครับ เพื่อเปิดร่องไว้ตรงกลางนะครับ ให้เสียบไปกับเบ้ารับที่อยู่ตูดถังนะครับ ตรงไส้กลางของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้ลูกค้านะครับ ตัดเซรามิกบางๆนะครับ บางๆนะครับ ไม่ต้องหนานะครับ บางๆเลยแค่ครึ่งเซนนะครับ แค่ครึ่งเซนแล้วยัดลงไปนะครับ ยัดลงไปในร่องนี้นะครับ เพื่อซีลนะครับ เพื่อซีล เบ้ารับของเราเนี่ยไส้กลางของเราไม่ให้รั่วไม่ให้ ให้แก๊สคายได้คงที่แล้วก็ ติดเร็วนั่นเองนะครับ ซีลตรงนี้นะครับ ส่วนครั้งแรกเนี่ยผมจะใส่ไปให้แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องซีลนะครับ ครั้งแรกนะครับ สำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับ แต่ครั้งต่อไปถ้าเกิดเซรามิกตรงนี้เนี่ยชำรุดหรือเบาบางลงไปเนี่ยให้ท่านซีลได้นะครับ ซีลได้เลยนะครับ แล้วก็วงแหวนบนนะครับ วงแหวนบนตรงนี้ เราก็จะซีลเซรามิกเช่นกัน เดี๋ยวเราจะปาดเซรามิกแล้วก็มาครอบตรงนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะตัดเซรามิกนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดง่ายนะครับ ตัดเซรามิกบางๆแค่ครึ่งเซนติเมตรนะครับ เพื่อจะมาซีลวงแหวนบนท่อกลางของเรานะครับ แค่ครึ่งเซนติเมตรพอนะครับ ไม่ต้องหนานะครับ เพราะว่ายิ่งหนาก็จะยิ่งหนุนฝาของเราเนี่ยให้สูงมากขึ้นนะครับ โอกาสรั่วก็มีนะครับ หากระดับของเซรามิกไม่เท่ากับการซีล รอบขอบฝานะครับ เราก็ใช้แบบนี้ครับ พันห่อตรงวงแหวนบนเลย ง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วใช้หนังยางรัดไว้ หนังยางครับ รัดไว้ตึงไว้เลยครับ โอ้ หนังยางไม่ค่อยดีครับ ขาดทิ้ง <laughs> ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือวิธีการสาธิตให้กับทุกท่านได้ดู เดี๋ยวเราจะจับท่อกลางใส่ในถังเลยครับ ครับ หลังจากที่เรา ซีลเซรามิกตรงท่อกลางวงแหวนบนของเราแล้วนะครับ เราก็ยกท่อกลางของเราเสียบไปที่ถังเลยครับ คือให้ท่อกลางเนี่ยเสียบตรงเบ้ารับนะครับ เบ้ารับจะอยู่ที่ก้นถัง เราก็เสียบไปที่เบ้ารับเลย เบ้ารับก็เป็นเหล็กชนิดเดียวกันนะครับ แต่ไส้กลางของเราเนี่ยจะทำวงแหวนทำร่องเพื่อรับ เบ้ารับของเรานะครับ คือจะพอดีกันเลยนะครับ ท่านหมุนหาองศาหามุมนิดนึงนะครับ มันอาจจะฟิตหรือไม่ค่อยเข้า ท่านก็โยกโยกเคาะๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อเสียบไส้กลางไปแล้วลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะเรียงไม้ให้เต็มถังเลยนะครับ ครับผมไม้ที่เราจะเผาสาธิตในวันนี้เป็นไม้กฐินณรงค์นะครับ ไม้กฐินณรงค์ที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เป็นเศษไม้นะครับ ไม้ตัวนี้ค่อนข้างหมาดนะครับ คือเขาตัดมาแล้วเขาก็แปรรูปนะครับ เราก็นำเศษไม้มา ขอซื้อมานะครับ เพื่อจะทำการสาธิต ซึ่งไม้ตัวนี้เราได้ทดลองใช้แล้ว เป็นไม้ที่ดีมากนะครับ การติดไฟ คงทนมากดีกว่าไม้สัก2เท่าตัวนะครับ
ครับหลังจากที่เราเรียงไม้ไปแล้ว เต็มเตาแล้วนะครับ อย่าลืมเอาฝามาทาบดูนะครับ ฝามาทาบดู แล้วเคาะท่อกลางไปตามฝานะครับ เคาะให้ได้นะครับ ท่อกลาง พอเราเคาะท่อกลางเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะปิดฝา เรามาซีล ฝาก่อนครับ ซีลร่องฝาตรงนี้ โอเคครับ
ครับผมก็วิธีการตัดก็เหมือนเดิมครับ เราใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ตัวร่องฝาเนี่ยเราตัด1เซนติเมตรนะครับ ตัดจริงๆแล้วหาไม้บรรทัดหรือไม้อะไรมาทาบนะที่ตรงๆนะครับ แล้วกรีดตัดมันจะตรงเสมอเลยนะครับ ตัวนี้ผมแสดงสาธิตให้ท่านดูนะครับ เนื่องจากผม ตัดบ่อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ต้องใช้ไม้ทาบแล้วนะครับ ก็ เราตัด1เซนติเมตรแล้วเราจะมายัดตรงร่องฝานะครับ ตรงใต้ร่องฝานะครับ จะมีร่องอยู่ เราจะใช้ตัวนี้ซีลแทนดินเหนียวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ มันเป็นวัสดุที่ทนความร้อนได้ 1,260 องศานะครับ ตามค่าความร้อนของผู้ผลิตนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเหมาะมากนะครับ แต่ในช่วงคายแก๊สเนี่ยก็มีบ้างนะครับ ควันเล็ดลอดออกมาตามเข็มขัดรัดท่อถังนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในช่วงที่คายแก๊สนะครับ นี่ครับวิธีการซีลเราก็ เตรียมตัดเสร็จแล้วเราก็ นำเซรามิกที่ตัดนะครับ มายัดใส่ในร่องฝาแบบนี้ครับ ยัดแบบนี้เลย ยัดไปให้รอบนะครับ ให้เสมอตัวกดให้แน่นให้อยู่แค่นี้ครับ วิธีการซีลร่องฝานะครับ 3 จุดที่ท่านต้องซีลนะครับ ไส้กลางตัวล่างนะครับร่องเบ้านะครับ
โอเคครับหลังจากที่เราซีลเซรามิกโดยรอบแล้ว
แล้วก็ วงแหวนบนแล้วก็
เดี๋ยวเราจะปิดฝานะครับ
รอบร่อง
ปิดฝาเพื่อซีล
ในฝาตัวนี้นะครับ 3 จุดนะครับผม
เตา โอเคแค่นี้
ครับผมวิธีการใส่สายรัดนะครับ ให้ท่านนำตะขอเนี่ยมาเกี่ยวกันก่อนนะครับ เกี่ยวกันเสร็จแล้วให้ท่านง้างตะขอไปทางมือด้านซ้ายนะครับ ใช้มือด้านซ้ายจับไว้นะครับ แล้วท่านก็มาเสียบนะครับ เสียบด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปแค่นี้เองครับ มันไม่ได้ยากนะครับ หากเรารู้วิธี ครับ พอเราเสียบลงไปได้เข้าร่องเข้าที่แล้วใช่ไหมครับ สายรัดเนี่ยจะตึงเนื่องจากเราอัดเซรามิกเข้าไปเยอะใช่ไหมครับ ในการซีล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเคาะสายรัดให้เข้าที่นะแล้วก็ใช้ไม้เคาะที่สายรัดเคาะแบบนี้เลยครับ เคาะเลยเคาะไปแล้วเราก็ดึงสายรัดไปในตัวด้วยนะครับ มันก็จะค่อยๆเข้ามาเข้ามานะครับผมเนื่องจากเราเคาะ ให้เข้าที่นั่นเองนะครับ พอใกล้เข้าที่แล้วนะครับ เราก็ดึงสายรัดเข้าเลยเข้าล็อกตรงที่ล็อกของเขานะครับ ล็อกแบบนี้เลยครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราปิดฝาสายรัดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมใส่วาล์วนะครับ ชุดควบแน่น วาล์วตัวใหญ่นะครับเราก็เทปพันเกลียว พันให้ดีนะครับ เทปพันเกลียววาล์วต่างๆ ผมให้ไปครบชุดทั้งหมดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็เทปพันเกลียวพันให้ดีแล้วก็หมุนเข้าไปด้านล่างนะครับ วาล์วตัวใหญ่จะอยู่ด้านล่างตูดของชุดควบแน่นนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่หมุนวาล์วให้ไปเลยนะครับ เนื่องจากหมุนให้ไปแล้วนะครับ ตัวเตามีน้ำหนัก ขนส่งยกทำให้วาล์วของตัววาล์วเนี่ยหักหมดเลยนะครับ ผมก็เลยแยกไปดีกว่านะครับ ให้คุณลูกค้าไปหมุนใส่เอาเองนะครับ จะลดการอุบัติเหตุจากขนส่งไปได้เยอะมากนะครับ หลายท่านทำให้ วาล์วหักนะครับ ก็แจ้งผมมานะครับ ก็ต้องส่งตัวใหม่ไปให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนใส่ตัวด้านล่างนะครับ วาล์วตัวใหญ่ ครับผมที่เหลือวาล์ว2ตัวอีกเป็นตัวเล็กนะครับ เป็นวาล์วน้ำเข้า แล้วก็วาล์วน้ำส้มควันไม้ แล้วก็เทปพันเกลียวเหมือนเดิมครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะอยู่ใกล้กันนะครับ วาล์วน้ำส้ม แล้วก็วาล์ว น้ำเข้านะครับ 2 จุดนี้นะครับ แล้วก็หมุนวาล์วเข้าไปให้ดีเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมชุดปั๊มน้ำนะครับ เตรียมถังน้ำ เปิดน้ำใส่ถังไว้ได้เลยนะครับ ถังน้ำท่านต้องหาเตรียมถังน้ำนะครับ ถัง 200 ลิตร 1 ถังจะพอดีนะครับ ครับผมพอแกะกล่องปั๊มน้ำออกมาแล้วนะครับ เราก็เสียบสายยาง แล้วนำเคเบิลมารัดสายยางติดกับปั๊มน้ำให้แน่นนะครับ เพื่อให้น้ำไม่รั่วนะครับ ถังน้ำท่านต้องเตรียมนะครับ ถัง 200 ลิตรนี่ ใช้ได้นะครับ ถังเล็ก100 ลิตรหรือเล็กกว่านั้นมันจะทำให้น้ำร้อนนะครับ พอน้ำร้อนมากๆปั๊มเราจะพังนะครับ 200 ลิตรใช้ได้นะครับ น้ำไม่ร้อนมากปั๊มตัวนี้สามารถทนได้นะครับ หลังจากเตรียมปั๊มน้ำแล้วก็เสียบสายยาง ไปที่ตัววาล์วน้ำเข้านะครับ เสียบสายยางไปตัวที่วาล์วน้ำเข้านะครับ วาล์วทุกวาล์วปิดไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะวาล์วด้านล่างนะครับ จะเปิดก็เมื่อต่อเมื่อระบายน้ำมันดินน้ำมันสารทา ทิ้งเท่านั้นนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ส่วนวาล์วน้ำส้มควันไม้เปิดได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำท่อ PVC นะครับ6หุ่น เศษท่อ PVC 6 หุ่นนะครับ มาลนไฟแล้วก็หมุนให้เข้าไปกับ ตัวท่อน้ำทิ้งที่ผมทำไว้ให้นะครับ เศษท่อ PVC 6 หุ่นตัวนี้ท่านต้องหามาตามบ้านนะครับ หรือสายยางต่างๆที่พอดีกับสาย
วาล์วทั้งหมดเราจะปิดไว้ก่อนนะครับวาล์วน้ำส้มปิดไว้ก่อน
ท่อ น้ำล้นออกนะครับ วาล์วต่างๆปิดไว้ก่อนนะครับทั้งน้ำส้มทั้งน้ำเข้าแล้วก็วาล์วด้านล่างนะครับ
วาล์ว ตัวข้างล่างนะครับวาล์วตัวข้างล่าง ส่องดูข้างล่างเลย วาล์วตัวนี้ปิดไว้ตลอดนะครับตัวนี้ปิดตลอด
วาล์วตัวนี้วาล์วด้านล่างนะครับเอาไว้ระบายตอนจบเท่านั้นนะครับ
จะเปิดก็ต่อเมื่อ
ท่านอย่าลืมระบายนะครับ
เราจะระบายน้ำมันดินตอนเผาเสร็จเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าลืมระบายตัวสารทาจะแข็งอยู่ด้านในนะครับ
ปิดไว้ทั้งหมดนะครับ ระบบน้ำส้มควันไม้เราจะเปิดตอน
แค่ออกยากนะครับ เผาเสร็จแล้วต้องระบายน้ำมัน
รู้สึกว่าท่อตรงนี้ร้อนแล้วนะครับ
ดินดำทิ้งไปด้วยนะครับ
เราถึงจะเปิดระบบ
ชุดน้ำส้มควันไม้เปิดน้ำวนตอนไหนท่านมาแตะดูเหล็กตัวนี้ครับ
เรามาแตะดูว่าร้อนไหมนะครับ
แตะดูถ้ามันร้อนแล้วท่านเปิดได้เลยนะครับ
แล้วก็เราค่อยเปิดน้ำส้ม เปิดระบบน้ำวนเข้าไปนะครับ
ถ้าร้อนแล้วแสดงว่าใกล้คายแก๊สแล้วนะครับควันเริ่มเยอะนะครับ
แรกๆเรายังไม่ได้เปิดนะครับ โอเค
เหล็กตรงท่อควันที่โผล่ออกมาด้านบนนะครับ ครับพัดลมนะครับ พัดลมพร้อมอะแดปเตอร์ให้ไปครบชุดนะครับ ท่านก็เตรียมเสียบนะครับ เตรียมเสียบปลั๊ก เนื่องจากเราเรียงไม้เสร็จแล้วก็เตรียมพัดลมเสียบไปที่แขนของเตาจรวดที่ผมทำไว้ให้นะครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์ท่านปรับไปที่ขีด3ขีด4ก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงตรงกลางนะครับ มันจะแรงไปนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ให้ไฟพอดีพอดีนะครับ ท่านใช้ไปแล้วท่านก็ปรับใช้ตามท่านแต่ละพื้นที่นะครับ ตามสะดวกได้เลยนะครับ แต่ข้อแนะนำคือไม่ต้องเปิดแรงนะครับ เนื่องจากไฟจะวิ่งผ่านแรงไปนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เตรียมเก็บสาย ของพัดลมให้ดีเท่านั้นเองครับ เวลาจุดวันนี้นะครับ เวลาจุดวันนี้ เที่ยง9นาทีนะครับ เที่ยง9นาที เราเริ่มจุดเตานะครับ เที่ยง9นาที เริ่มจุดเตาวันนี้นะครับ ก็จุดง่ายๆนะครับ แล้วแต่ท่านจะหาเชื้อเพลิงตัวไหนมาเพื่อที่จะจุดเตาให้ติดได้ง่ายในตอนสตาร์ทช่วงแรกนะครับ ผมก็เอาน้ำเศษไม้สักที่บางๆเนี่ยมาจุดนะครับ มันก็จะติดได้ง่ายนะครับ แบบนี้เลยครับผม การจุดเตา เตรียมเศษไม้ ไม้ที่เป็นเชื้อเพลิง ตัวนี้ต้องเป็นไม้แห้งแล้วก็ติดไฟลุกๆดีๆหน่อยนะครับ แต่เป็นไม้เก่าไม้อะไรท่านก็ลองเสาะหาตามท่านพื้นที่ของท่านนะครับ
ครับผมนี่ก็เริ่มจุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีวิวเต็มรูปแบบนะครับ ให้ผู้ที่ซื้อหรือลูกค้านะครับ หรือผู้ที่จะทำตามเป็น คู่มือไปเลยนะครับ นี่เราเริ่มจุดแล้ว ข้างบนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราซีลด้านล่างวงแหวนแล้วใช่ไหมครับ โอเคแบบนี้เลย เตาจะไม่แบบชำรุดง่ายนะครับ จะไม่เป็นสนิมนะครับ คงทนสวยงามนะครับ น้ำหนึ่งถังนะครับ เตรียมวาล์วทั้งหมดปิดทั้งหมดนะครับ ระบบน้ำส้มควันไม้ แตะดูตรงนี้ฮะ ร้อนแล้วค่อยมาเปิดนะครับ ค่อยเสียบปลั๊ก บนน้ำเข้าไปนะครับ โอเคครับ นี่คือการ แรกเริ่มนะครับ จุดแล้วนะครับ ไม้ที่ผมใช้เป็นไม้กระถินนรงค์เป็นไม้หมาดนะครับ ไม้ไม่แห้ง คงจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ตัวนี้ พัดลมเราก็ หาที่ซ่อนนิดนึงนะพัดลมจะได้ไม่ต้องโดนไฟ ตัวนี้ไฟเราจุดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไฟยังถือว่ายังเบาอยู่นะไฟต้องแรงกว่านี้ โอเคครับผม ครับผมนี่ก็ผ่านไป ชั่วโมงกว่าๆนะแก๊สโผล่มาแล้วนะครับชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 26 นาที จุดตอนเที่ยง 9 นาที ครับ แก๊สติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำส้มควันไม้กัน โอ้น้ำส้มควันไม้มาแล้วครับ ส้มควันไม้มาเยอะแล้ว วาล์วตัวนี้ปิดไว้นะครับวาล์วตัวนี้ นี่ครับตอนนี้เวลาบ่ายโมง 58 นาที นะฮะ ก็ไฟก็สูงแล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็ เดี๋ยวเรามาดู ส้มควันไม้กัน เห็นไฟไหมครับ ถังสีตัวนี้20 ลิตรนะครับถังสี20 ลิตรเป็นถังเหล็กนะครับ แก๊สขึ้นสูงแล้วนะครับ2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมง1 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดพัดลมออกแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะไม่ต้องเติมรอให้แก๊สขึ้นกว่านี้อีกคงที่ก่อนนะครับ ครับผม นี่ก็ผ่านไป3 ชั่วโมงเต็มนะครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:58 นาทียังไม่ถึง3 ชั่วโมงนะ อีก10 นาที3 ชั่วโมง แก๊สคายเต็มที่แล้วนะครับ กลางวันมันไม่เห็น ผม นะ การครอบปล่องไฟครอบแบบนี้ดีฮะเราหาเหล็กอะไรมาวางข้างบนเนี่ยจะทำให้ แก๊สวิ่งดีฮะผมทดสอบดูแล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้ โอ้โหน้ำส้มควันไม้ได้เยอะจริงๆครับ ตอนนี้10กว่าลิตรแล้วนะครับ3 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าถังนี้20 ลิตรใช่ไหมครับ ถังนี้20 ลิตรตอนนี้มันเกินครึ่งแล้วก็10กว่าลิตรแล้วครับ ไม้หมาดนะครับไม้กระถินนรงค์ไม้หมาด3 ชั่วโมงผ่านไปแก๊สยังคาอยู่นะครับ ส้มผลไม้ ได้10กว่าลิตรแล้ว ครับผมนี่ก็บ่าย 3:35 นาทีนะครับ ตอนนี้เตา คลายตัวเต็มที่นะครับคลายตัวเต็มที่มาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปิดพัดลม พัดลมไม่มีแล้วนะครับฟืนไม่ได้เติมแล้วนะครับ แต่ปั๊มน้ำเรายังทำงานต่อเนื่องนะครับปั๊มน้ำยังทำงานต่อเนื่อง ปั๊มน้ำยังทำงานอยู่ตลอดนะครับ แล้วมาดูน้ำส้มควันไม้ ให้ดูแก๊ส เสียงดังมากแต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะ คือตอนนี้เนี่ยมันติดตัวเองอยู่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับการเก็บน้ำส้มควันไม้ เราจะเปิดตรงนี้เป็นระยะนะครับ เปิดเป็นระยะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าระบบควบแน่นผมออกแบบให้เลี้ยงตัวเองได้นะครับเกิดแรงดันสูงนะครับให้เกิดแรงดันสูงเพื่อเลี้ยง เก็บแรงดันไว้ในท่อตรงนี้นะครับเพื่อเลี้ยงแก๊ส ให้เลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ต้องเติมฟืนแล้วก็ให้เป็นถ่านให้หมด 100% นั่นเองได้น้ำส้มควันไม้เยอะ นะครับตอนนี้น้ำส้มควันไม้เกือบ20 ลิตรแล้วนะครับ นี่ครับ ท่านที่ใช้ใหม่นะครับพอท่านเปิดน้ำส้มควันไม้ออกหมดแล้วท่านก็ปิด เพราะว่าแก๊สจะออกตรงนี้นะครับแรงดันมันสูงมาก ผมใส่ท่อดักควันเข้าไปนะครับ5 เซนติเมตรตรงนี้เอาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแก๊สคายท่านต้องปิดเปิดตัวนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บน้ำส้มควันไม้ อย่าปล่อยไว้นานเพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็จะสูงขึ้นในระดับนี้ก็จะล้นเข้าถังนะครับ เข้าใจนะครับเพราะว่าท่อตัวนี้ เราจะอยู่ในระดับนี้นะครับ คือปิดเปิดตัวนี้เป็นระยะไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อที่จะมาแลกกับระบบตัวใหม่นี้นะครับ ให้หล่อเลี้ยงตัวเอง นะครับให้เป็นถ่านให้หมด 100% แล้วก็ไม่ต้องเติมฟืนประหยัดฟืนประหยัดเวลาน้ำส้มควันไม้ได้เยอะนะครับ ได้เยอะมากนะครับนี่คือการ ทดสอบให้ทุกท่านได้ เห็นกันชัดๆเลยนี่แก๊สมันอยู่ข้างในนะมอง แก๊สพุ่งร้อนมากเลยนะครับ คือเวลาวางปล่องไฟให้วางแบบนี้นะครับแล้วหาเหล็กอะไรมาวางด้านบนเพื่อที่จะเก็บความร้อนไว้ในท่อนะครับ ผมพยายามถ่ายให้ท่านได้ดูแก๊สนะครับ แก๊ส ฟืนเราไม่ได้เติมแล้วนะครับไฟข้างล่างไม่มีเลยนะไฟข้างล่างไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้คือแก๊สเขาติดตัวอยู่ แบบนี้เลยนะครับ ปั๊มน้ำเราทำงานตลอดนะครับทำงานตลอดอย่าเพิ่งถอดนะถอดแต่พัดลมนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เนี่ยผมปล่อยน้ำทิ้งไปนะครับน้ำร้อนเนี่ยปล่อยทิ้งไปเพราะว่าน้ำมันร้อนมากครับนอนมันร้อนตอนเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ย แดดค่อนข้างจัดแล้วน้ำมันร้อนมากผมก็ปล่อยน้ำทิ้งไป ตรงนี้เอาแต่น้ำเย็นดึงเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ถึงได้นะฮะ20 ลิตรแล้วนะครับตอนนี้ แต่ถึงท่านจะใช้ถังเดียววนน้ำร้อนยังไงยังไงก็ไม่ต่ำ10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะดูตอนจบนะครับ ครับผมนี่ก็4 โมง 10 กว่านาทีนะครับก็4 ชั่วโมงเต็มนะครับ4 ชั่วโมงเต็ม4 ชั่วโมงเต็มผ่านไปนะฮะ แก๊สมองไม่เห็นนะมีแก๊สไหมเห็นแก๊สไหมฮะ แก๊สยังเดินอยู่นะครับ4 ชั่วโมงเต็มแต่เริ่มเบาละ แต่เริ่มยังเบาแล้วฮะ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ตอนนี้ประมาณสัก18 ลิตร ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มัน20 ลิตรใช่ไหมครับ คือคิดว่า ไม่ต่ำกว่า18 ลิตรแน่นอนครับจบกระบวนการนะครับ ยังไหลอยู่เรื่อยๆนะเราเปิดอยู่เรื่อยๆ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราแก๊สแรงดันสูงๆผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย ควันก็ไม่ออกแล้วเพราะว่าข้องอดักควันก็ทำงานนะครับแรงดันสูง ตอนนี้แรงดันมันเบาแล้วใช่ไหมครับควันมันก็ไม่ออกแล้ว มันจะออกควันจะออกเดี๋ยวอยู่ระยะหนึ่งครึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะ เราก็คอยปิดเปิดเป็นระยะ นะครับพอ แรงดันมันเบาแล้วเราก็เปิดไว้เลยนะ ข้องอดักควันเราก็ทำงานนะครับควันก็ไม่ออกนะ ผมทำระบบนี้เพื่อให้มันหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็เผาตัวเองเนี่ยให้ได้เหมือน JT1 โอเคตัวนี้เราน้ำส้มผลไม้ประสบความสำเร็จมากนะครับ น้ำส้มผลไม้ประสบความสำเร็จมาก18 ลิตร20 ลิตรนะครับ นี่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ แก๊สก็ยังคายอยู่นะ แก๊สยังคายอยู่เบาๆนะ ไฟก็ไม่มีอะไรฮะ ดูฮะ แค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยแล้วก็มีควันในเฉพาะช่วงที่ แรงดันแก๊สเยอะๆแค่นั้นเองแล้วก็หายไปนะครับ คือไม่มีควันเลยตรงนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะทรายเซยอะไรไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่เกี่ยวกับดินกับทรายอะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่แต่เซรามิกเท่านั้น นะครับ4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงเต็ม ปั๊มน้ำหัวยังเปิดอยู่ปกติ ยังเปิดอยู่เรื่อยๆนะน้ำส้มควันไม้ก็หยุดลงเรื่อยๆ ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็คงดับแล้วนะครับ ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็คงดับแล้ว ถ่านผมมั่นใจ มากนะครับ ว่าเป็นถ่าน 100% แน่นอนนะครับ ไม้ที่เผาก็เป็นไม้หมาดด้วยนะครับ แล้วรอดูตอนจบนะครับจะถ่ายดูให้ตอนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ก็จบกระบวนการแล้วนะครับ คือหย่อนไม้ไปที่ท่อกลางหนึ่งท่อนนะยาวๆเลยนะครับยาวเกือบเท่าตัวถังเลย ไล่แก๊สไปแล้วหนึ่งท่อนนะครับ จบแล้วนะครับ4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ไล่แก๊สหนึ่งท่อน การไล่แก๊สก็คือก่อนจบนะครับก่อนจบ หมายความว่าก่อนไฟจะดับเนี่ย เราก็เอาเหล็กที่ปิดออกแล้วก็เอาไม้หย่อนลงรูเนี่ยฮะหย่อนลงไปเลยหนึ่งท่อน เพื่อช่วยไล่แก๊ส ไม้ที่อยู่ก้นถังเนี่ย ให้เป็นถ่านให้หมด 100% นะครับ ผมหย่อนแค่ท่อนเดียวนะครับชุดน้ำส้มควันไม้เปิดตลอดระยะเวลาที่เผานะครับ เปิดตลอดระยะเวลาที่เผาตอนนี้ก็ยังหยดอยู่นะครับ ตอนนี้ยังหยดอยู่แต่ว่าน้อยแล้วนะครับ คือ18 ลิตรแน่นอนนะถังนี้มัน20 ลิตรนะครับ ในสังคมขอนไม้เยอะมากนะครับ จบกระบวนการ18 ลิตรนะครับตอนนี้นะครับแต่ยังหยดอยู่นะครับ20 ลิตรจะได้แน่นอนนะครับ แก๊สเริ่มเบาพึบพับพึบพับเริ่มหายบ้างแล้วนะครับ ก็จบกระบวนการแค่นี้ครับรอดูแค่ว่าถ่าน ได้เท่าไหร่นะครับ น้ำส้มควันไม้ได้เยอะจริงๆครับ20 ลิตร ครับ20 ลิตรด้วยความสัตย์จริงนะครับ ไม่ได้โม้หรือว่าไม่ได้แต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับเปิดตั้งแต่ ตอนเริ่มจุดแล้วครับท่อร้อนละหรือก็ใกล้คายแก๊สเราก็มาเปิด น้ำวนนะแล้วก็ออกมาตลอด จนแรงดันสูงๆแล้วก็เปิดเป็นระยะ หยุดพักหนึ่งนะฮะพอเราเปิดก๊อกปุ๊บ แรงดันไม่สูงปุ๊บเราก็เปิดได้เลยแล้วก็เขาก็จะหยุดอย่างนี้ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ดับแล้วนะครับ ก็รอดูถ่านวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ ผมก็มารีวิวให้ทุกท่านได้รับทราบ ทำตามเป็นคู่มือเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามชม